โอ้ ท้องฟ้ามีเมฆแล้ววันนี้นะ มืดมาบนคืนลึกละ วันนี้น้ารามจะโม้ห้า ได้กิ๋นแก๋งเห็ดถอบละปี๋นี้ พำพำพำ ฝีมือแม่บ้าน แก๋งเห็ดถอบใส่ใบหม่าเหม้า โอ้ น้ารามจะบดป๋าล่าครับวันนี้นะ ยกหน้าตี้หื้อแม่บ้าน ได้เห็ดถอบมานี่กึ่งกิโล นุ่มบ่
นุ่มจ้ะ เกิดมาลุ้น
แต่
ครับ
ครบพอกันเนาะ อื้อหือ ในดำปื๋อเลย นุ่มคือ อื้อหือ บ่ได้ผ่าพออีก อื้อหือ <laughs> เห็ดถอบหนุ่มในดำปื๋อเลย เอาผ่าหื้อผ่อหื้อน้อยเดียวนะ หาได้กิ๋นเนี่ยปี๋นี้ นุ่มเป๋นบางแก่น อ๋อ นุ่มกั๋นนะ ได้กิ๋นก็ดีละ แก่นน้อยๆ มันนะนุ่ม นุ่มเป๋นบางแก่นครับ ก็เห็ดถอบหนุ่ม <laughs> เห็ดถอบเถินนะครับว่า มันนั่นได้บอกแต่ หนุ่มกับเฒ่าปะปนกั๋นไปครับ แก๋งใส่ใบหม่าเหม้า อื้อหือ นุ่มเหมือนกั๋นนะ ก็เฒ่าถึงบุญบ่หนุ่มจะได้ ฝีมือแม่บ้าน แก๋งใส่ใบหม่าเหม้า ใบหม่าเหม้าลูกบ้านถิ่นมา ให้มาแขมมา เต็มจ้อน เอาเด้อ เอาเด้อ แก๋งเห็ดถอบ ซื้อลูกกาดตี้ภูมิงมาครับ หอมโจ๊ะกั๋นละ เขาก็หาลงรถมาให้ลุกๆ บ่ได้ผ่า หนุ่มกับเฒ่ามันปะปนกั๋นหั้นน่ะ
เอาไว้ท้าย เอาไว้เป๋นปริศนา
เหมาะ เหมาะขนาด แกงเห็ดถอบ บ่ได้ผ่าหื้อผ่อ ตี้หนุ่มมันก็หนุ่มนาก่อ ตี้หนุ่มก็หนุ่ม ตี้แก่ก็แก่ ปะปนกั๋นไป มาเทียบกั๋นหื้อผ่อ หื้อฟังว่า สู้จิ๊นบ่ได้ จิ๊นลำกว่า ครัวน้าราม น้าราม <laughs>